คนไหนที่มีความสนใจแล้วก็มีความสงสัยไอ้ข้อสอบ TPAT สาม เนี่ยตกลงมันเป็นข้อสอบเกี่ยวกับอะไรนะ เพราะมันดูมีอะไรกว้างๆหลายอันเหลือเกินอย่าง A level ฟิสิกส์ก็เป็นฟิสิกส์เคมีก็เป็นเคมีนะครับแต่ทำไม TPAT สาม เนี่ยสอบอะไรบ้าง ตัวข้อสอบ TPAT สาม เนี่ยถ้าเราอ้างอิงตาม Blueprint เนี่ยนะครับมันจะแบ่งออกเป็น ห้า unit สอง part นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้ห้า unit ห้า หน่วยย่อยตรงนี้จริงๆครูว่ามันก็รวมกันเป็น สี่ หัวข้อย่อยดังนี้นะครับหนึ่งเลยคนที่จะสอบข้อสอบ TPAT สาม เนี่ยก็จะต้องมีความเข้าใจในด้านเชิงตัวเลขนะครับน้องจะต้องเจอแบบฝึกหัดหรือข้อสอบเป็นยังไงน้องก็คงจะเคยเห็นใช่ไหมครับคล้ายๆกับพวกความถนัดแพทย์อย่างนั้นเลยครับที่จะมีตัวเลขเรียงๆกันแล้วน้องก็จะต้องแบบว่าเข้าใจว่าเออมันมี pattern ยังไงของตัวเลขเหล่านี้แล้วเขาจะถามแล้วว่าตัวเลขสุดท้ายตรงนี้เป็นเลขอะไรถ้าให้มานี่นี่นี่และนี้แล้วเป็นเลขอะไรเชิงตัวเลขเสร็จปุ๊บสองมิติสัมพันธ์นะครับชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่ามิติสัมพันธ์ก็หมายความว่ามันจะมีรูปมาให้ครับจะให้ความสนใจว่ารูปนี้สัมพันธ์กับรูปอื่นยังไงถ้ารูปมันเป็นหนึ่ง สอง สามอย่างนี้แล้วรูปถัดไปก็ควรจะเป็นอย่างไรหรืออาจจะเป็นการมองรูปถ้ามันเป็นชิ้นส่วนแบบนี้มันจะไปประกบกับชิ้นส่วนไหนที่ประกบกันได้พอดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับหรือเราพับพับพับแล้วตัดเสร็จปุ๊บคลี่มันออกมันจะเป็นรูปแบบไหนก็คือเป็นพวกด้านรูปมิติและมีความสัมพันธ์กันเขาเลยเรียกว่ามิติสัมพันธ์นั่นเองนะครับสามก็จะเป็นความคิดเชิงกลและฟิสิกส์ซึ่ง part ที่สี่เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นความคิดเชิงวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแล้วก็วิศวกรรมศาสตร์ซึ่งเอาจริงๆข้อสอบเนี่ยมันใกล้กันมากเลยครับสรุปเลยแล้วกันนะสามกับสี่ความคิดเชิงกลและฟิสิกส์กับความคิดทางวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยอันนี้รวมกันได้เลยนะครับชื่ออันนี้มันตรงตัวแล้วว่าเชิงกลก็แน่นอนครับฟิสิกส์ส่วนมากสิ่งที่เราจับต้องได้มันก็คือกลศาสตร์หลอกเอ่ยพลังงานเอ่ยการเคลื่อนที่เอ่ยนี่ก็คือฟิสิกส์ล้วนๆเลยถูกไหมครับ part นี้เนี่ยเรียกว่านี่แหละวิชาฟิสิกส์มันจะอยู่ใน part นี้นะครับแล้วก็ความคิดเชิงวิทยาศาสตร์มันก็จะเป็นแบบคำถามคล้ายๆปัญหาเชาวน์แต่จริงๆแล้วมันต้องเอาสมการฟิสิกส์กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในธรรมชาติเนี่ยเหมือนเอาฟิสิกส์ไปอธิบายปรากฏการณ์ธรรมชาติอย่างนั้นนะครับน้องอันนั้นก็คือ part ที่สามและสี่นะครับสุดท้ายอันนี้ก็ตรงตัวเหมือนกันก็คือเป็น part ข่าวสารเราจะต้องรู้ว่าในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยข้อสอบมันออกช่วงเดือนธันวาเนาะเพราะฉะนั้นแสดงว่าจากธันวาปีที่แล้วจนถึงธันวาที่น้องจะสอบเนี่ยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาบนโลกเราเนี่ยมันมีข่าวสารอะไรบ้างนะครับอย่างเช่นปีก่อนเขาก็จะมีแบบถามว่า Iron Dome คืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับอ่าหรือปีเก่าก่อนหน้านั้น Bitcoin คืออะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งน้องก็จะต้องติดตามข่าวสารในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาซึ่ง part นี้จริงๆครับได้คะแนนก็ค่อนข้างจะง่ายเพียงแค่เราแบบไปสรุปสรุปมาเนาะว่าหนึ่งปีที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่แหละครับก็คือทั้งหมดนะครับในห้า part นี้ที่จะรวมกันเป็นข้อสอบ TPAT สาม นั่นเองนะครับก็แน่นอนครับสำหรับในคอร์ส Unlock TPAT สาม ของเราที่ TheAct จะจัดขึ้นเนี่ยในห้า part นี้แน่นอนว่าครูมิกก็จะต้อง คัดกลั่นกรองมาหมดแล้วนะครับว่าข้อสอบเก่าเนี่ยมันมีอะไรบ้าง น้องฝึกเยอะกว่าน้องก็ได้เปรียบมากกว่า เดี๋ยวครูจะเป็นคนคัดนะครับแยกแยะออกมาเอง แล้วก็สรุปเคี่ยวออกมาเป็นเทคนิคสรุปเป็นเนื้อหาสำคัญให้น้อง เรียกว่าเรียนจบครบ สาม วันน้องพร้อมไปสอบได้เลย และนี่ก็คือรายละเอียดของข้อสอบ TPAT สาม ว่าน้องจะไปเจออะไรบ้าง อย่าลืมนะครับ ขอฝากติดตาม อยากจะให้น้องๆทุกคนมาพบกันกับครูมิคนะครับในคอร์สนี้ด้วย เพราะว่าครูมิคตั้งใจเตรียมมาเต็มที่มากๆเลยนะครับ เรียกว่าจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ถ้าน้องมารับรอง สาม วันนี้คุ้มค่ามากแน่ๆครับ ฝากคอร์ส Unlock TPAT สาม ไว้อีกหนึ่งทีนะครับ แล้วก็หวังว่าเราจะมาพบกันนะครับ สวัสดีครับน้องๆ